มา ต่อกันที่ Python Mark 20 เลยนะจ๊ะ ตัวนี้พูดถึงเรื่องสีซีดมันก็คงจะไม่ซีดนะฮะ เพราะว่า มันเป็นสีออกแบบ ดำเมทัลลิกกับทองนี้นะ มันก็ คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่มีความเหนียวอะไรทั้งสิ้นใดๆนะครับผม อันนี้เราก็เช็คแค่ข้อต่อกันอย่างเดียวแล้วกันนะ แต่ตัวเนี้ยตอนแรกมันอยู่ที่บ้าน ก็จะค่อนข้างเอามาขยับเล่นบ่อยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ ขยับได้ปกตินะจ๊ะข้อศอกเบลอแค่รู้สึกว่าเหมือนกับ ตัว Mark 7 Avenger เลยก็คือ ตอนแกะออกมาครั้งแรกก็ไม่เป็นไรพอแกะออกมาอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยฮะช่วงตัวนี้มันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นครึ่งช่วงบนเนี่ยเห็นนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะมันค่อนข้างที่จะขยับง่ายมากเลยนะฮะเนี่ยระบบข้างในมันเป็นข้อต่ออยู่ข้างในด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันหนักมันถ่วงอะไรหรือเปล่านะฮะพลาสติกมันมีการแบบหดอะไรตัวอะไรหรือเปล่านะ ก็เลยเนี่ยมันหลวมไปหน่อยนะ มาดูขากันต่อเลย ปรึงกึ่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 ง ไม่มีปัญหาอะไรนะกลางได้ขยับได้ปกตินะเนี่ยค้างได้ไม่หล่น ช่วงล่างแข็งแกร่งอ่ะว่างั้นเถอะไปอ่อนแอช่วงบนแทน <laughs> มาดูเข่ากันนะนี่ ลำสันสวยงามตัวนี้สวยสวยชอบชอบมา ติดอย่างเดียวติดตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ย จับล่างรู้สึกแข็งแกร่งนะฮะแต่พอจับบนปุ๊บโอ้โหรู้สึกอ่อนแอเลยนะปุ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะไปตัวต่อไป นี่ Mark 22 Hot Rod นะ ตัวนี้ก็มาย้อมมาจาก Patriot ถ้าจำไม่ผิดนะตัวเนี้ยที่ซื้อเพราะว่าเริ่มต้นเลยมีคนส่งเอา Patriot อะมาทำเป็นตัว Hot Rod นะฮะ ทำไปตัวแรกเราก็แอบรู้สึกชอบเลยนะแล้วปรากฏว่าไม่ได้ทำตัวเดียวทำไป2ตัวนะฮะก็เลยแบบเหมือนแบบสะกดจิตตัวเองอะพอทำไปแล้วแม่สวยจังเลยสวยจังเลยสวยจังเลยสุดท้ายออกจริงๆก็ซื้อเองเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูเลย อ่ะมาดูที่สีกันก่อนเลยนะตัวนี้ด้วยความที่มันแบบว่าแดงแจ่มว้าวมากนะ แต่ก็ไม่ซีดไม่อะไรนะฮะ ไม่ซีดไม่อะไรนะ ปกติสุกดีนะครับตัวนี้ถ้าซีดเนี่ยจะน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเราขี้เกียจที่จะบังลายไฟตรงขามันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ภาวนาเลยว่ามึงอย่าซีดเลยขี้เกียจซ่อมเว้ยมันซ่อมยาก อ่ะโอเคสีไม่ซีดแล้วเรามาดูระบบข้อตรงข้อต่อกันดีกว่า อ่ะปุ๊บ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  ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปกติดีนะฮะปกติสุกดีอยู่ โอเค ตัวเนี้ยข้างบนเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะฮะไม่ได้หลวมโครกนะ มาดูขากันบ้าง อ่ะปึ๊ดจึกกึดจึกกึดกลางมาหน่อย จะได้กลางขาง่าย แข็งแกร่งดีอยู่แข็งแกร่งดีอยู่โอเค ด้วยความที่มันใช้ body เดียวกับไอตัว Patriot นะฮะคือ Patriot มันก็ไม่ได้มีปัญหาระบบข้อต่ออะไรนะมันมีปัญหาแค่เรื่องซีดเท่านั้นเองนะฮะ อันนั้นก็ น่าจะ ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะฮะ โอเค ยอดเยี่ยม ฮ่าฮ่าฮ่า Mark 22สุดยอด มา ที่ตัวนี้กันบ้าง Mark 42นะฮะตัวเจ้าปัญหาที่ค่อนข้างมีปัญหาเยอะสุดเพราะว่าใครที่มี Mark 42ก็จะทราบกันดีว่ามันจะซีดนะครับซึ่งผมอะซ่อมสีไปแล้ว1รอบถ้วนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีซีดเพิ่มไหมแตกหักร้าวอะไรยังไงไหมนะ แค่จับมา ก็มีสีติดแล้ว <laughs> มาดูกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย หยิบมาก็เห็นเลยคือด้วยความที่พอนอกจากมันซีดอ่ะที่มันซีดเพราะว่าสีมันละลายใช่ไหมแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ยมันก็เริ่มเหนียวอีกแล้วนี่แล้วให้ดูขาเลยอ่ะเนี่ยแกะมาก็เห็นเลยเห็นไหมเนี่ย สีเปื้อนเนี่ยอ่ะโอเคเช็ดออกได้อ่ะ มีการเริ่มมีการละลายกันอีกแล้วว่ะโอ้โหเนี่ยจับมันเหนียวเลยว่ะเฮ้ยสงสัยเดี๋ยวจับตัวนี้เสร็จแล้วต้องไปล้างมือก่อนสักรอบหนึ่งนะฮะอ่ะมาดูด้วยว่ามันจะมีตรงไหนซีดอีกไหมหลังจากที่เราซ่อมสีไปรอบนึงแล้วนะฮะ เท่าที่ดูตอนเนี้ย ยังไม่เห็นว่ามันซีดนะ มันละลายแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้ซีดนะ ก็ยังแดงดีอยู่นะฮะโอเคแดงดีอยู่ไม่ซีด แต่พอละลายอย่างเงี้ยเราว่าเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะต้องอาจจะซีดอีกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะอ่ะมาดูจุดขยับก่อนสกุยโอเคสกุย แขนโอเคนะฮะขาก็ยังแน่นดีอยู่ปื๊ดปื๊ด ปื๊ด มา นี่ แข็งแกร่งนะฮะไม่แตกหักร้าวอะไรนะไม่แตกหักร้าวอะไรทั้งสิ้นนะ งอเข่าโชว์โอ้ยโอ้ยอะไรหล่นวะ อ๋อ สนับมือหล่นตกใจตกใจ อย่าเล่นกันอย่างนี้สิ ใส่คืนไปก่อนโอเค โอเคไม่มีปัญหาอะไรกับระบบข้อต่อนะฮะ นะขยับได้ปกตินะฮะ ซีดก็ไม่ซีดนะแต่ว่าเหนียวเหนียวแล้วนะฮะแล้วก็โอ้โอโอ้โอไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือไม่นะฮะ มันเป็นผดน่ะ เนี่ยตรงขาเนี่ยมันเป็นผดแล้วว่า ซึ่งไอ้มันเป็นผดเนี่ยมันเกิดจากไอ้สีข้างในนะฮะมันดันออกมานะนี่คือแบบถ้าล้างเนี่ยมันก็จะหลุดมันต้องล้างอ่ะคือเป็นผดเงี้ยมันขัดไม่ได้ว่าขัดไปมันก็จะหลุดเลยนะโอ้โหเป็นทั่วเลยนะ เป็นทั่วเลยนะ โอ้เป็นหมดเลยนะ บอกเลยนะเป็นหมดเลยนะ แถมด้านซ้ายเนี่ยไอ้สีแดงมันละลายมาเนี่ยจนสีทองมันอมแดงๆแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันอมแดงๆแล้วนะ ตอนเนี้ยเป็นผดที่ขาขวาล่าง อันเดียวนะอันเดียวนะซ้ายซ้าย ซ้ายยังไม่เป็นนะฮะ ต้นขา ยัง ไม่เป็นโอ้ต้นขาเริ่มเป็นแล้วเหมือนกันต้นขาซ้ายนะฮะ เริ่มเป็นเม็ดๆแล้วอ่ะตรงสีแดงนะตรงที่เป็น part ของสีแดงอ่ะ และแขนนะ แขนโอเคแขนยังรอดอยู่ นะ รอดไหม โอ้แขนขวาก็เริ่มเป็น เม็ดๆแล้วเหมือนกันนะฮะโอเคเรียกได้ว่าตัวนี้ก็ <laughs> ว่าสมชื่อตัวเจ้าปัญหาจริงนะก็ยังคงมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะ เป็นเม็ดพงเม็ดผดอะไรกันไป นะถามว่าจะขยันซ่อมอีกไหมก็อันนี้ก็ชั่งใจอยู่นะฮะว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็น Comic Cape ดีไหมวะเพราะ Comic Cape ก็ตอนนี้ก็ยังพอมีขายอยู่นะฮะราคาประมาณ 2,000 กว่า ราคาก็ ใกล้ๆกันอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันไปที่ตัวต่อไปก่อน ต่อไปเป็นฝาแฝดของเขาซึ่งตัวนี้ก็มีปัญหาเรื่องซีดเหมือนกันนะฮะและตัวของผมเองก็ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกยังไม่ได้ซ่อมนะครับผมมาดูกันสิว่าตัวนี้จะมีปัญหาเหมือนชาวบ้านเขาไหม ปริง อันนี้เท่าที่มองด้วยตาเปล่านะฮะเหมือนว่า แขนซ้ายนี่ จะซีด กว่าแขนขวาหรือเปล่าน่าจะนะเนี่ยพอดูด้านข้างปุ๊บพอเทียบสนับมือเนี่ยฮะตรงสนับมือเป็นพลาสติกไงไอ้ตรงนี้มันเป็นยางอะพอเทียบปุ๊บมันเห็นชัดเลยว่าสนับมือมาสีอะมันจะเข้มกว่าตรงแขนนะฮะ ก็เรียกได้ว่า drop ไปนิดนึงdrop ไปนิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ซีดมากเหมือนกับ Mark 42นะฮะ ตรงจุดอื่นก็ ไม่มีอะไรนะอันนี้ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะฮะเพราะว่าซื้อมือสอง ต่อมาจากดนซิล่า ซื้อต่อมาจากลูกศิษย์นะฮะลูกศิษย์ก็เอาไปตัดเส้นมาอยากให้สวยงาม โอเค อ่ะสีก็ดูจะ drop ไปนิดนึงนะฮะที่แขนซ้ายนะโอเคเดี๋ยวมาดูจุดขยับกันบ้าง ขยับได้ปกติอยู่นะ ขยับได้ปกติอยู่นะเนี่ยไอ้พวกตัวที่ออกมาตัวแรกๆนะทำไมข้างบนมันดูมันแน่นหนาแข็งแกร่งดีนะตัวที่ออกมาหลังๆในอย่าง ไพทอนนะฮะอะไรอย่างงี้นะ ทำไมมันดูหลวมๆไงไม่รู้อะ มาดูขากันบ้าง อึ๊บอึ๊บโอ้โหทำไมขาแข็งเนี่ยแข็งมากเลย ขาโคตรแข็งเลย เอาสิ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  นี่นะยังแข็งแกร่งดีอยู่นะ ขยับอะไรก็ยังแข็งแกร่งดีอยู่นะจ๊ะ โอเคใช้ได้เยี่ยมยอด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 มากอ่ะหยุดขยับกันเข่ากันปรื๊ดอึบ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 ขาล่างไม่ไปเว้ย อึบอึบอึบโอ้โหแข็งมากเลยอะแข็งมากเลยอะ มันต้องไปได้สิ จริงๆมันต้องขยับได้นะ ข่าวมาแล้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 ว โอเค ข่าวก็เฮ้ หลวมนิดนึงหลวมนิดนึงเนี่ยหลวมนิดนึง หลวมนิดนึงแต่ก็ดูแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ Mark 43นะฮะก็ยังจัดว่าผ่านอยู่นะ เพราะว่ามันซีดแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ยังไม่มีปัญหาอะไรใช้ได้แล้วก็ไม่ได้เหนียวด้วย ผ่านจ้ะ ไปนี่ Mark 44โอ้หนักใช้ได้เหมือนกันอย่าถือนานเลยแกะดีกว่า มา Mark 44 Hulkbuster นี่ลูกรักของก้าอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ สีสันดูแล้วก็ ปกติมากนะฮะแน่นอนแล้วก็ตัวนี้มันเป็น พลาสติกผสมกับเหล็กนะ เพราะนั้นมันพลาสติกเกือบทั้งตัวเลยอะสีมันไม่น่ามีปัญหานะฮะแหมบอกพลาสติกเกือบทั้งตัวเดี๋ยวมันมีเหล็กด้วยนะมันเป็นพลาสติกกับเหล็กวันนั้นมันก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องสีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งปัญหาเดียวที่มันจะมีก็คือด้วยความที่ตัวมันหนักขนาดนี้เพราะฉะนั้นระบบข้อต่อมันจะต้องรับพลังรับน้ำหนักเยอะมากนะฮะเยอะมากนะก็อาจจะทำให้มัน แน่เป็นไงมัน อึบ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 อ๋อโอเคอันนี้โอเคอยู่ ด้วยความน้ำหนักมากเห็นนะฮะเห็นนะฮะมันก็จะมีการแบบถ่วงๆงี้บ้างนะ จะมีลู่ลู่ล่วงล่วงบ้างนะฮะชกี ชกี นี่นะฮะ หนักจัดก็จะเป็นอย่างนี้นะหนักเกินไปก็ไม่ดี <laughs> เห็นนะเห็นนะ คือ มันไม่ได้แตกไม่ได้หักไม่ได้ร้าวอะไรนะเพราะว่า ข้อต่อมันโอเคอยู่ข้อต่อมันเป็นเหล็กนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เนี่ยเท้ามันก็มีส่วนประกอบของเหล็กนะมันหนักมากมันก็ถ่วงเนี่ย ถ่วงลู่ลู่ล่วงๆเนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของสีละกันแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบข้อต่อที่ค่อนข้างที่จะเริ่มอ่อนแล้วนะเริ่มอ่อนและเริ่มขยับง่ายแล้วนะฮะสำหรับ Mark 44 Hulkbuster นะจ๊ะ อ่ะตัวต่อไป มาต่อกันที่45นะจ๊ะ โอ้โหบอกโอ้โหบอกเลยว่า แค่จับขึ้นมาสีเต็มมือเลยกู ตรงไหนที่เป็นยางซีดได้พี่ก็ซีดหมดเลยเนี่ยเห็นตรงต้นขาป่ะเนี่ยตรงต้นขาเนี่ยเยิ้มเชียร์เนี่ยเยิ้มเชียร์ โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะจับยังไงดีเนี่ยโอ้ยอ้าวหมุนให้ดูดิว่าเนี่ยขาไปแล้วนะขาไปแล้วนะแขนก็เริ่มไปแล้วนะ เนี่ยละลายออกมาเต็มเลยอ่ะมันเปื้อนตรงสีทองด้วยแล้วมันก็มาย้อมอ่ะไอ้ตรงสีทองอ่ะให้มันออกส้มๆอ่ะ อ๋อ เนี่ยตรงขาที่ฉ่ำมากเลย นะ เยิ้มย้อยใช่เยิ้มย้อยไหลใช่ โอ้โคตรฉ่ำเลยเนี่ยนี่ตรงแขนนี่นะโอ้โอ้แดงด้วยโอ้โหนี่แขนข้างนี้ก็เป็น โอ้โหเฮ้ยแม่ เยิ้มย้อยกัน <laughs> สีมันเยอะมากเลยอ่ะแขนมันฉ่ำมากเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดมือแป๊บหนึ่งนะมาดูที่จุดขยับกันบ้าง นะฮะ สีพังไปแล้วอ่ะจุดขยับมันจะพังไปด้วยไหม สีพังแล้วจุดขยับจะพังนี่เนาะ เนาะ ปรืดก็ยังโอเคนะแข็งแกร่งดีนะโอ้แข็งแกร่งมากตอนนี้แข็งแกร่งมาก มาดูที่ขากันบ้างสีละจ้าอาฮืออาฮืออาฮือ โอ้เด็กขาก็แข็งแกร่งมากเลยอ๋อ โอ้แน่นเอียดเลยนะแน่นเอียดเลยนะแน่นเอียดเลยนะ ให้มันมีเรื่องดีๆบ้างนะจ๊ะ ข่าวฟ้าโอ้โหงอมานี่เห็นชัดมากเลยนะเห็นชัดมากเลยว่า ข้างในมันยังแบบว่าเข้มๆอยู่เลยนะแต่ต้นขาเนี่ยไปแล้วไปไม่พอสีทองกูไปด้วย มาสองข้างเนี่ย ข้อต่อดีอยู่นะฮะมีปัญหาอย่างเดียวเลยก็คือสีเลวร้ายมาก <laughs> จับแบบเดียวเปื้อนอีกแล้ว อ่ะเอาไว้ก่อนตอนนี้ยังขี้เกียจซ่อมนะจ๊ะก็อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยเอามานั่งเช็ดทำความสะอาดแล้วค่อยไปซ่อมแล้วกันนะโอเคไป มาต่อกันที่ Mark 46 กันบ้างนะครับ นี่ตัวนี้นี่ก็โอ้โห ดูเข้มปรัดมากเลยนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาดูระบบข้อต่อกัน โอ้โอ้โอ้อันนี้ข้างล่างรู้สึกขยับง่ายนะแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความหลวมของมันนะฮะแค่รู้สึกว่าขยับง่ายเฉยๆนะ โอเคมาดูที่ขากันบ้าง ขา โอเคขาทรงพลังนะฮะ ยกขาได้ ฮะปะดูปะดาปะดูโอเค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 เข่าละ อึ๊บ เอ้ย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 โอ้ยแข็งแข็งแข็งมากแข็งมากโอ้โชคดีที่ไม่ถลอกด้วยนะ มาดูนี่โอ้โหเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย แน่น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 พี่ แน่นพี่แน่นโอ้โอเค ฮะ ขยับได้แล้วนะฮะก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะโอเค ระบบข้อต่อไม่มีปัญหาอะไรนะครับสีสันอะไรก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะ ไปตัวต่อไปเลย มา Mark 50 กันแล้วนะครับผม นี่ สีสันเนี่ย ไม่น่ามีปัญหา อันนี้ผมทายเลยว่า ถ้าสมมุติว่ามันจะมี Iron Man ออกมาอีกนะฮะ Iron Man เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องสีแล้วแหละ เพราะว่าเขาน่าจะค้นพบสูตรสีที่มันจะไม่ซีดแล้วนะฮะ แต่ว่า ตัวหลังๆเนี่ยที่น่าห่วงมันก็คือพวกระบบข้อตรงข้อต่ออะไรเท่านั้นเองนะครับ อ่ะมาดูกัน โอ้โห แข็งมาก ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้แกะมาเล่นเท่าไหร่นะฮะ ยุคหลังๆเนี่ยพอมาเริ่มมาหลายๆตัวเนี่ยบางทีเราไม่รู้จะแกะมาเล่นตัวไหนนะเลยไม่แกะมาเล่นมันซะเลย เอ้ยโอ้โหโคตรแข็งเลยว่ะโคตรแข็งเลยอะตอนนี้งอได้แต่แขนล่างนะแขนบนยังไม่ไปให้ เอิบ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 โคตรแข็งเลย แข็งมากเลยอะแข็งมากเลย อ่ะโอเคถ้าพี่จะแข็งขนาดนี้ผมไม่งอกันเลยครับอ่ะดังนั้นผมข้ามมาดูขาเลยครับ ขาก็ โอเค มาเริ่มมาพอจับกลางได้แล้วนะก็ขอยกเอายกได้แล้วยกได้แล้ว โอเคโอ๊ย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 เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเฮ้ยเฮ้ยตอนแรกมึงกลางไม่ได้พอมึงกลางได้มึงไปเลยเหรอ มึงไปเลยเหรอ อีกข้างหนึ่งล่ะ โอ้อีกข้างหนึ่งแข็งแกร่งอยู่นะฮะข้างขวาไม่เป็นไรนะ โอ้ขาข้างขวาไม่เป็นไรนะแต่ขาข้างซ้าย ทำไมอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยดิ มีปัญหาอะไรเปล่าเราอ่ะมีปัญหาอะไรเปล่าทำไมมันอย่างนั้นอ่ะฮะ กันดูเท่าที่เช็คดูตอนนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะ ว่า มันมีปัญหา ร้าวอะไรหรือเปล่านะฮะ คือถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องร้าวเนี่ยมันก็โอเคแหละมันก็แค่พลาสติกมันยืดหดนะฮะเติมน้ำยาแก้หลวมเข้าไปก็แก้ได้แล้ว แต่ มันแข็งมากเลยอะ จริงๆจริงๆเนี่ยยกขายังยกยากเลยโอ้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 ย โอ้ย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 นี่แหละฮะที่บอกว่าพอมันแข็งมากๆมันจะน่าห่วงตรงนี้แหละ แต่ข้างขวาไม่เป็นไรเลยนะฮะข้างขวาไม่เป็นอะไรเลยจริงๆนะแต่มีข้างซ้ายนี่แหละที่แบบ พอหลวมปุ๊บแม่งหลวมเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวมีเวลาว่าง เนี่ยมันแข็งมากเลยอะผมว่าแข็งอย่างเงี้ยผมว่ามีปัญหาแหละมีปัญหาอะไรจริงๆเนี่ยพอหดเข้ามาปุ๊บมันก็ยังร่วงอยู่เห็นนะฮะเห็นนะฮะเห็นนะฮะอ่ะอย่างเงี้ยผมว่ามันมีปัญหาแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะอยู่ใน มุมซอกหลืบที่แบบมุมแบบมันบังตามองไม่เห็นน่ะต้องอาจจะต้องถอดมาเช็คดูกันดูแล้วแหละนะตัวนี้นะ เขาแข็งมากโคตรแข็งเลยอ่ะ เนี่ยแข็งมากๆอย่างที่บอกนี่แหละฮะตอนที่แกะออกมาเห็นว่ามันแข็งปังไม่เป็นไรเลยนะแต่พอเราขยับปุ๊บเนี่ยมันก็ลู่ๆอย่างนี้เลยนะฮะนี่แหละที่เตือนกันไว้ว่าใครมีก็หยิบออกมาเล่นบ้างนะเพราะว่าไอ้พวกแน่นๆนี่แหละฮะตัวพังเลยแหละไอ้หลวมมันไม่น่าห่วงนะ หลวมเนี่ย ถ้ามันหลวมแบบหลวมจากการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้หลวมจากร้าวนะไม่น่าห่วงฮะ แต่แน่นเนี่ยน่าห่วงเพราะว่าแน่นเนี่ยจะทำให้มันพังนะหลวมไม่ทำให้มันพังนะฮะ โอเคอะมีปัญหาไปอีกตัวหนึ่ง แล้วมาสู่ตัวต่อไป นี่นะครับตัวเจ้าปัญหาอีกตัวหนึ่งสำหรับ Mark 85 นะฮะนี่คือ Mark สุดท้ายของโทนี่นะครับผม Mark 85 มาเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวของผมจะมีปัญหาเหมือนคนอื่นไหม นี่ อย่างที่ย้ำๆกันไปหลายทีแล้วว่าสีเนี่ยหลังๆเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วนะฮะสีอ่ะมันโอเคแล้ว มันมีปัญหาก็แค่พวกข้อตรงข้อต่อเท่านั้นเองนะฮะที่มันเริ่มมีการแตกร้าวบ้างหลวมบ้างหักบ้างนะฮะโดยที่ตัวนี้ก็มีปัญหาที่ระบบข้อต่อโดยเฉพาะแขนเนี่ยซ่อมไปหลายตัวแล้วนะ มาดูว่าแขนของผมจะรอดไหมหรือว่าจะตายเหมือนคนอื่นเขา โอเคแขนซ้ายไม่เป็นไร มาแขนขวากันบ้างส่วนใหญ่ที่ซ่อมเนี่ยก็ซ่อมแขนขวานี่แหละ มีทั้งแขนขวาเนี่ยมีทั้งซ่อมเพราะว่า หักจากการถอดมาเปลี่ยนปืนนะฮะและ หักเฉยๆแบบแกะกล่องมาแล้วยกแล้วหักเลย ของผมยังไม่เป็นไรนะฮะแต่เมื่อกี้เนี่ยดูท่าทางขาเนี่ยมีปัญหาเห็นนะเห็นนะเห็นนะ เนี่ย ขามีปัญหานะฮะ ก็เลยโอ้โหรู้สึกเลยเหมือนตัวเมื่อกี้เป๊ะเลยเหมือน50เป๊ะเลยแน่นๆฝืดๆอย่างนี้นี่แล้วก็ยังไงเนี่ยนี่เหมือนกันเลยนะจ๊ะนี่ไงล่ะจ๊ะ ลู่นะฮะลู่นี่มาดูซิว่านอกจากลู่แล้วเธอมีปัญหาเรื่องอื่น อีกไหมนะ เนี่ยมันลู่มากเกินไปเห็นนะ มันลู่มากเกินไปอย่างเงี้ยเนี่ยมีปัญหาแน่ๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีรอยร้าวแหละแต่ว่าเรายังมองหารอยร้าวมันไม่เจอนั่นเองแสดงว่าตัวนี้ร้าวเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวค่อยไปส่องหาดูนะฮะว่ามันรอยมันไปอยู่ตรงไหน ส่วนหัวเข่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับหัวเข่าไม่มีปัญหานะ โอเค ของคนอื่นแขนหักนะของผมน่าจะขาแตกแล้วตอนนี้นะ ไม่ไหวแล้วแน่นมากเนี่ยโยกแทบจะไม่ไปเลยอะ โยกมากพังนะพังนะถ้าเกิดใครเจออาการอย่างนี้นะฮะแล้วแบบพอเราจะยกขารู้สึกมันแข็งนะอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นนะฮะ ซ่อมก่อนแล้วค่อยเล่นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดบิดไม่ระวังเนี่ยแบบเห็นแน่นๆใช่ป่ะกั้นใจนึกว่าแอดได้ไงก็บิดเลยแอดโอ้โหทีนี้แหละแอดแล้วแถมแป๊กออกมาด้วยนะเพราะฉะนั้นระวังรู้ไว้เลยว่าเจออย่างเงี้ยเนี่ยอย่าไปบิดเล่นนะฮะ ซ่อมก่อนนะหาทางซ่อมมันให้ได้ก่อนนะครับผม โอเค ไปที่ตัวสุดท้ายกันเลย และตัวสุดท้ายก็คือ Hulkbuster Mark II ที่ขับเคลื่อนโดย Bruce Banner นะครับ ตัวนี้ก็นะ สีมาในโทนเข้มเหมือนกันนะฮะซึ่งมันก็เป็นพลาสติกเพียบเลยพลาสติกเกือบทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นก็คือไม่น่ามีปัญหาในเรื่องสีอย่างแน่นอน นะฮะที่มันจะมีก็คือเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าระบบข้อต่อมันเป็นยังไงเพราะว่าก็จะเหมือนกับตัว Mark 44นะฮะ Hulkbuster ตัวแรกนะด้วยความที่มันหนักอ่ะพอมันหนักปุ๊บมันก็ขยับอะไรมันก็จะแบบ ยากๆหน่อยแล้วมันก็จะทำให้มันหลวมด้วยแต่ว่าอันนี้นี่ เป็นแบบเฟืองนะฮะเป็นแบบเฟืองนะเพื่อให้แบบมันจะได้ตึงหนืดตึงหนืดหน่อยนะฮะนี่มาดูว่ายกขึ้นมาแล้วเป็นไง อึบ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 ยกยกสิยกยกยก ยก โอเคโอเคโอเค มันเป็นเฟืองนะฮะเขาแก้มันเป็นเฟืองนะมันก็เลยแบบก็แน่นดีขึ้นนะฮะ ถือว่าใช้ได้มีการแก้ไขจากตัวแรกนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนลูกเมียน้อยนะไม่ค่อยมีคนฮิตนะฮะคนไม่ค่อยฮิตแล้วก็ไม่ค่อยจะพูดถึงมันกันสักเท่าไหร่เลยนะครับผม อาจจะเพราะว่าดีไซน์ด้วยนะผมว่ารู้สึกว่าดีไซน์ไอตัว Hulkbuster ตัวแรกเนี่ยสวยกว่านะโอ้ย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 อะไรหล่นอีกแล้ว ตรงไหนที่ปิดข้างหลังใช่ไหม โอเคใช่จริงด้วยที่ปิดฐาน เอ้ย แม่ตกใจหมดเลยตกใจอีกแล้ว ปิดเข้าไปปิดเข้าไป มาดูที่ขากันบ้างนะฮะ ปึ๊บปึ๊กกึกกึก ขานี่ก็ดูแน่นๆดีอยู่นะแน่นๆดีอยู่นะ ดูไม่ค่อยน่าห่วงอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ด้วยความที่เนี่ยตรงเนี้ยมันกางออกมาไม่ได้อะมันไม่เหมือนไอ้ตัวที่แล้วเพราะนั้นมันก็จะกางได้น้อยกว่านะฮะ แต่กางแล้วก็ได้ยินเสียงไหม มันเป็นเฟืองอยู่ มันเป็นเฟืองอยู่นะฮะเพราะนั้นมันก็จะแน่นๆหน่อยเห็นนะ ไม่แกว่งเหมือนตัวที่แล้วนะตัวเนี้ยแน่นกว่านะฮะแน่นกว่าในเรื่องของระบบเนี่ยเพราะว่าน่าจะพอมีการแก้ไขอะไรกันมานะฮะ ก็เลยรู้สึกถึงความแน่นหนากว่าแต่ว่า ไม่รู้ว่าคิดไปเองเปล่านะแต่รู้สึกเหมือนแบบมัน องศาขยับมุมขยับอะไรพวกเนี้ยมันน้อยกว่าตัวที่แล้วนะฮะตัวนี้รู้สึกแบบแหมติดตรงที่แบบ มันไม่ค่อยสวยเหมือนตัวที่แล้วนะตัวนี้เลยบอกตรงเลยว่า ซื้อเพื่อให้มันครบๆไปอย่างนั้นเองนะฮะซื้อให้มันครบๆไป นะก็เอาเป็นว่าตัวนี้ไม่มีปัญหานะฮะโอเค แจ่ม อ่ะก็เป็นอัน เช็คกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะว่ามีตัวไหนที่รอดและตัวไหนที่ไม่รอดบ้างนะมันก็มีตัวที่แบบเรารู้อยู่แล้วนะว่ามันมีปัญหาแล้วมันน่าจะต้องมีปัญหานะฮะแล้วก็มันก็มีตัวที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะมีปัญหาด้วยนะครับผมแต่ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะน้อยไหมน้อยไหมก็มีประมาณเท่าไหร่ 4-5 ตัวได้ไหม4 ตัว 5 ตัวประมาณนั้นนะฮะ 4-5 ตัวจากที่เป็น10 ตัวนะก็สำหรับผมถือว่าน้อยอยู่นะฮะแต่คือตัวที่มันมีปัญหาก็ยังมีปัญหาซ้ำๆเดิมๆอยู่อย่างนั้นเองมันน่าเบื่อตรงนี้แหละใครที่มีปัญหาอะไรตรงไหนยังไงก็ลองมาแชร์กันดูนะครับถือว่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะว่า คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะจ๊ะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผม จริงๆปกติไม่เคยพูดนะคลิปนี้พูดซะหน่อยละกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกิ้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 งกดอะไรก็กดกันไปนะครับผมและ Klama tammai คราวหน้าเราจะไปไหนหรือไปทำอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยจ้ะไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีครับ